พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามีอาหารฝ่ายจิตอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งนั้นสิ่งที่นักบุญเปาโลเตือนคนสมัยนั้น สิ่งที่เตือนนั้นก็ยังมีอยู่ในสมัยของเรา บางคนอาจจะใช้พระวรสารของพระเยซูเจ้า เพื่อประโยชน์ของตน อย่างเช่น พี่น้องก็เห็นในช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อต้นปีนี้ บรรดาศาสนาจารย์ประกาศอย่างไม่อายว่า พระเจ้าบอกพวกเขาว่าครั้งนี้ คนนี้จะได้เป็นประธานาธิบดี เพราะพระเป็นเจ้ามาบอก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แล้วทำไมถึงโง่ขนาดนี้แล้วทำไมคนอื่นเขาเชื่อขนาดนี้ก็ไม่รู้ และแต่ที่สุดก็ไม่ได้เป็นนะคนที่บอกว่าจะได้เป็นประธานาธิบดีไม่ได้เป็น จึงมีการตั้งกรรมการออกมาเพื่อจะได้ชำแหละศาสนาจารย์ที่สอนคำสอนผิดๆว่า ใครสอนเขาให้ทำนายเช่นนี้ พระวรสารไม่ได้มีไว้สำหรับหาผลประโยชน์ใช่ไหมครับ ส่วนคำภาวนาที่พระเยซูเจ้าพูดในวันนี้คือบทข้าแต่พระบิดาเนี่ย พี่น้องครับพระองค์เจาะจงสอนศิษย์ของพระองค์ก่อน เพราะพวกเขาเป็นพวกแรกที่สามารถเข้าใจได้ คำขอสามข้อแรกนั้นพี่น้องก็เห็นอยู่ เพื่อพระสิริมงคลของพระเป็นเจ้า ส่วนสามข้อหลังเพื่อความต้องการของเราเอง สามข้อแรกนั้นเพื่อพระสิริมงคลของพระเป็นเจ้า เราก็ต้องพูดทุกครั้งที่เราสวดภาวนาแม้ไม่ได้สวดบทข้าแต่พระบิดา เราก็บอกข้าแต่พระเจ้าลูกกราบนมัสการพระองค์ลูกกราบบูชาพระองค์ลูกกราบสรรเสริญพระองค์ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรต่างๆอะไรก็ได้ที่มันมีลักษณะเป็นคำภาวนาแต่อันนี้ ที่พระเยซูเจ้าสอนเพื่อเราจะได้ไม่หลงทิศหลงทางว่าการภาวนาก็ภาวนาเพื่อตนเองอย่างเดียวอันนี้เพื่อพระสิริมงคลของพระเป็นเจ้าใน3ข้อแรกนะครับ ส่วน ปัจจัยที่เราต้องการนั้นน่ะมันอยู่ใน3ข้อหลังก็คือขอ ใจสี่ที่เราต้องการเริ่มต้นจากอาหารการกินความเป็นอยู่ของเรานี่นะครับ จากนั้นก็ขอให้เรามีใจให้อภัยแก่คนอื่นเพราะพระเจ้าให้อภัยเรามาเสมอ และประการสุดท้ายก็คือขอพระองค์โปรดให้เรา ได้ชนะการประจน อันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าการประจนนั้นนักบุญเปโตรบอกว่าระวังหน่อยนะ ชีวิตของท่านนั้นน่ะมีศัตรูที่ มันอยู่รอบๆตัวเราเหมือนกับสิงโต ที่ถ้าเราเสียท่าหน่อยมันก็จะเอาเราแล้วมันจะเอาเราจะกินเรา เพราะฉะนั้นการขออย่าให้เราแพ้การผจญเนี่ยก็สำคัญมากเลยครับ ในบางคนก็บอกว่าอย่าให้เรา ไม่ได้บอกแพ้การผจญแต่บอกว่าอย่าให้มีโอกาสได้ถูกทดลอง ซึ่งก็มีความหมายคล้ายๆกันก็คือ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราถูกทดลองเนี่ย พระเป็นเจ้าก็ไม่ได้ให้เรา ถูกทดลองรุนแรงจนเกินไปแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ขอพระองค์อย่าให้เราได้ถูกทดลองอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นการส่วนตัวนะครับ ฉะนั้นสรุปก็คือว่าเราภาวนานั้นน่ะ ไม่ใช่เพื่อโน้มน้าวจิตใจของพระเป็นเจ้า ให้เห็นดีกับสิ่งที่เราขอนะครับ แต่เรามอบความไว้วางใจของเราในพระเจ้า อันนี้ต่างหากที่เป็นคำภาวนาที่ดีที่สุดก็คือ ไม่คิดถึงตนเองเป็นหลักแต่คิดถึงพระเป็นเจ้าก่อนและคิดถึงทุกๆคนด้วย ดังนี้พระเป็นเจ้าก็จะได้ฟังคำภาวนาของเราทุกวันทุกคำ และพระองค์พูดเสมอว่า ทุกคำที่เราภาวนานั้นน่ะพระองค์ได้ยิน คราวนี้สิ่งที่พระองค์ให้นั้นน่ะ เป็นสิ่งที่พระองค์ต้องคำนวณดูว่าเหมาะสมขนาดไหน ดีขนาดไหนสำหรับเรา เราไม่ใช่เด็ก เราขอพระเป็นเจ้า แล้วก็บอกว่าแล้วแต่พระองค์จะเห็นดีแล้วแต่พระองค์จะโปรด และก็ยังภาวนาในพระนามของพระเยซูเจ้าด้วยว่า อาศัยพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของลูกทั้งหลาย ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรแห่งการภาวนาให้แก่เราอย่าได้เหนื่อยหน่ายในการพูดนะครับกับพระเป็นเจ้านั้นนะ เราพูดกับพระเป็นเจ้านะดีกว่าที่จะพูดกับใครต่อใครในโลกนี้เสียอีก ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ